วัสดีลูกศิษย์ทุกคนนะคะ ทั้งยานทิพย์แล้วก็แฟนเพจ Facebook ของอาจารย์ซินแสเป็นหนึ่งเอื้ออาทรค่ะสำหรับในวันนี้ค่ะอาจารย์มีเคล็ดลับดีๆ ในการที่คุณจะดึงเงินเข้ามามากมายนะฮะใครทำธุรกิจเกี่ยวกับในเรื่องของต่างชาติ ใครทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่อง import export ฟังให้ดีค่ะเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่มีพุทธคุณจริงๆ เราจะนะฮะใช้พลังงานดึงดูดโดยใช้เงินเป็นกับดัก โดยใช้เงินเป็นตัวที่ดึงดูดพลังงานเงินดึงเงินนะฮะนี่คือตามวิธีการตามศาสตร์ที่อาจารย์เรียนรู้มา ง่ายๆค่ะ เรานะฮะมีธนบัตรแบบนี้ จริงๆแล้วธนบัตรปึกเนี่ยเป็นปึกที่ เป็นธนบัตรเขาเรียกปลอมนะฮะไม่ได้ของจริงฮะเราทำขึ้นมาเป็นงานดีไซน์เป็นงานโชว์แล้วโชคดีมากค่ะเมื่อวานอาจารย์ไปเดินช้อปปิ้งไปเดินร้านลานะฮะแล้วตาเนี่ยเหลือบไปเห็นเลยนะเนี่ยปึกเนี่ยฮะเหลืออยู่แค่3ปึกเท่านั้นเองพอเหลือ3ปึกเท่านั้นอาจารย์ก็แบบเอ๊ะทำยังไงดีฉันอยากจะ ซื้อมาเพื่อทำกิจกรรมกับทางลูกศิษย์ของฉันทำยังไงดีทำยังไงได้บ้างเห็นไหมสุดท้ายก็ไปบอกเธอว่าฉันขอเหมาหมดเลยมีแค่3ปึกเท่านั้นนะฮะแล้วเธอก็บอกเธอไม่ได้เอามาอีกแล้วเสียดายมากนะฮะดังนั้น3ปึกนี้นะคะวันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะเล่นกิจกรรมแต่ขอนึกก่อนฮะยังคิดไม่ออกว่าจะทำกิจกรรมอะไรดีให้คุณได้ร่วมสนุกกับอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะแจกให้นะฮะไปเป็นอะไรฮะไปเป็นของมงคลไปเป็นของแก้ฮวงจุ้ยในการวางยังไงให้มีการดึงดูดเงินมาอีกทีหนึ่งคุณไม่ต้องอะไรมากเลยคุณแค่เห็น3ปึกนี้คุณก็มีความรู้สึกว่าฉันอยากได้แล้วคุณเห็นความรู้สึกว่า3ปึกนี้คุณก็จะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยมันมีพลังงานบางอย่างในการกระตุ้นและดึงดูดเห็นไหมฮะนี่คือหลักฮวงจุ้ยค่ะคิดง่ายๆค่ะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามใน3ปึกเนี่ยจะวางอยู่โต๊ะทำงานคุณมุมขวานะฮะโดยการวางอาจจะเรียงเป็นปึกแบบนี้หรืออาจจะเรียงแบบนี้ก็แล้วแต่หรืออาจจะวางแบบนี้แล้วแต่นะฮะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นพลังงานดึงดูดเงินนะฮะ ให้เข้ามาตามเม็ดเงินที่คุณต้องการ คราวนี้ถ้าเกิดอาจารย์อธิบายให้เข้าใจอีกนิดนึงก็คือว่ามันเป็นหลักฮวงจุ้ยหลักในการวางเขาเรียกพลังศาสตร์แห่งตัวเงินนะฮะเงินพวกนี้จะเป็นเงินที่ดึงและดึงพลังงานบางอย่างเข้ามานะฮะแต่วิธีการวางก็ต้องมีค่ะการที่คุณจะวางนะฮะหลักเคล็ดลับง่ายๆในข้อที่1ค่ะคุณสามารถจะวางไว้บนตู้เซฟนะฮะโดยการวางตู้เซฟอย่างที่บอกวางเป็นปึกแบบนี้วางไว้บนเซฟก็ได้หรือคุณอาจจะสามารถวางไว้ที่ตีจู้ก็ได้นะฮะตีจู้เอี้ยฮะ ทำโดยใช้พานแล้วก็นำทำวางสัก3ปึก5ปึกว่าไปอย่างที่บอกพุทธคุณเคล็ดลับดีๆ3ปึกหรือ5ปึกนะฮะวางไว้อยู่มุมขวาหันหน้าเข้าหาท่านนะฮะทุกครั้งที่ไหว้เนี่ย พลังงานของเงินจะดึงดูดสิ่งต่างๆตามในสิ่งที่เราอธิษฐานจิตนะฮะหรือว่าในการที่เราถวายเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเป็นพุทธคุณเหมือนกันค่ะนะฮะในส่วนที่2ก็คือว่าด้วยตัวธนบัตรเองนะฮะคุณสามารถวางไว้บนโต๊ะทำงานนะคะซึ่งอยู่จะมุมอยู่ด้านมุมขวามือหลังจากที่เรานั่งหันหน้านะฮะอยู่มุมขวามือวางไว้จะวางไว้เป็นปึกแบบนี้หรือจะวางไว้พับขึ้นพับลงแล้วแต่ฮะแต่สิ่งเหล่านี้คือพุทธคุณจริงๆนะฮะต้องบอกว่า เป็นเคล็ดลับเป็นศาสตร์ที่ใช้ได้ค่อนข้างจะใช้ได้ผลนะฮะเพราะเนื่องจากว่าคาสิโนหลายแห่งเราใช้หลักเกณฑ์นี้ในการที่เราจะปรับวางในส่วนของการดึงดูดของเงินต่างชาติลองไปปรับใช้ดูค่ะอาจารย์เชื่อว่าอะไรก็ดีขึ้นแล้วคอยติดตามกันนะคะว่าอาจารย์จะมีกิจกรรมอะไรนะฮะมาร่วมสนุกและมาเล่นแจก3เล่มนี้อย่างแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ